Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hver
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ Judy and GUK Channel นะคะ มื้อนี้หิวหลายพี่น้อง พี่น้อง พี่น้องมากินตำบักหุ่งนำข้อย ก็สิกินตำบักหุ่งเด้อมื้อนี้ค่ะ อยากกินตำบักหุ่งแฮง บ่ได้กินหลายมื้อ ไปซื้อบักหุ่งมาหน่วยละประมาณ 5 ปอนด์ พี่น้องเอ้ย ส่ำหน่วยละ 5 บาทบ้านเฮา หน่วยละ 5 ปอนด์ 5 ปอนด์กว่า 5 ปอนด์ 56 ตีไป 6 ปอนด์ซะ เอาค่าย่าง <laughs> ตกไปหน่วยหนึ่ง 300-400 พี่น้องเอ้ย กินตำบักหุ่งเทื่อหนึ่ง ก็มีหอยนางรมแกะแล้ว ปลาร้าเป็นตัวๆ มื้อนี้กินปลาแดกเป็นตัวๆ เด้อพี่น้องเด้อ ทาปากแดงๆ ปากแดงแปร๊ดค่ะ <laughs> ถามสามีก่อนว่า เธอ ฉันสิกินโซ่ ฉันสิกินโซ่ เธอรับได้บ่ ว่าซั่น กินหมูมามได้บ่ซั่น ตอบมาว่า ปกติเธอก็มูมามอยู่แล้วนี่ <laughs> บ่มูมามค่ะ มื้อนี้วันเกิดลูกสาวจ้า ลูกสาวมีปาร์ตี้อยู่บ้าน แม่ก็มีปาร์ตี้คือกัน ปาร์ตี้อันนี้ล่ะ <laughs> มีอีกระปูพร้อมเนาะ แต่มันเป็นอีกระปูน้อยทะเลน่ะ พี่น้อง คล้ายๆ อีกระปูลม ปลาแดกเวียดนามเด้เนี่ย มันปลาแดกไทย บ่เคยกินต้นหอมกับตำบักหุ่งจักเทื่อ เทื่อแรกพี่น้อง เทื่อแรก เคยกินแต่กับข้าวผัด โอเคเลย ได้ดิ ผักอันนี้สิคือจั่งใบบักหุ่ง กลิ่นมัน เหมือนวาซาบิเลยใบเนี้ย ใบเนี้ย ปลูกเองพี่น้อง เขาเรียกต้นอะไรไม่รู้ แต่ว่าปลูกเอง เอาพันธุ์มาจากนี่ล่ะ ผักอันนี้ก็ปลูกเอง ผักอันนี้ รสชาติเหมือนกวางตุ้งผสมคะน้าพี่น้อง ปลูกเองคือกันจ้ะ หินๆ จักหน่อยแซ่บ ปลาแดก เหมือนใบมัน หินค่ะพี่น้อง กินกับวาซาบิ โอ้ย วาซาบิต้นเลยเนี่ย สุดยอด พี่น้องเอ้ย ผักกาดขาวหน่อย เรดิช ถ้าเรดิชใหม่ๆฉ่ำน้ำนะ แช่ตู้เย็นจะอร่อย แต่ถ้าเรดิชแห้งๆบ่แซ่บพี่น้อง ที่แบบมันฟาวหลายมื้อแล้วบ่แซ่บ อันนี้ฉ่ำน้ำอร่อย มันสิบ่หืนซ้ำ กลิ่นมันสิคือจั่งหัวไชเท้า กลิ่นมันคือจั่งหัวไชเท้า แต่ว่ากลิ่นมันสิบ่แฮงคือหัวไชเท้า ถ้ามันมีน้ำผสมอยู่แบบฉ่ำน้ำสดๆ น่ะ ใช่ ขออนุญาตกินแบบมูมามเด้อสามีเด้อ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่กดไลค์กด Subscribe ให้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะ ปลาแดก กะปู กะปูแต่มันเป็นปูทะเลพี่น้อง ปูน้อย ทำบ่แล้ว <laughs> บักพริก <laughs> Subscribe เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ กะจักสิว่าจั่งใดเนาะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนที่เป็นกำลังใจ มาเชียร์กันเนาะค่ะเนาะ ขึ้นไลฟ์ยามใดก็ล้นหลาม ดีใจแฮงเด้พี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ที่มาเป็นกำลังแรงใจให้ สู้ๆไปนำกันเนาะจ้ะเนาะ พี่ๆน้องๆ ทุกคน เพื่อนๆ